ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันต่อกับหัวข้อของมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ปังเพราะตั้งราคาแพงไปนิดนึงนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นภาคสองก็แล้วกันนะครับเพราะว่าภาคแรกเนี่ยเราได้ลงไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งพรวดขึ้นไปเกือบ สามหมื่น วิวแล้วนะครับถือว่าเป็นยอดวิวที่ค่อนข้างเยอะในยุคที่ YouTube ค่อนข้างมืดมนเลยนะใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปนั้นนะครับแล้วอยากเข้าไปรับชมเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับตรงที่ตัว ไอ มุมขวามือบนเลยส่วนใครที่ดูแล้วนะครับก็มาดูคลิปนี้กันต่อดีกว่าดูซิว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง โดยคันแรกของคลิปนี้นะครับขอเสนอเป็นรถจากค่าย Honda เลยดีกว่าครับและนี่คือ Honda เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ หนึ่งในตำนานที่ปัจจุบันเองก็หาตัวจับยากมากๆเพราะว่าจำนวนตัวรถนั้นมีน้อยมากๆในไทยนะครับโดยช่วงที่เปิดตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม นะครับก็ราวๆสิบกว่าปีที่แล้วได้อยู่กับช่วงนั้นเนี่ยกระแสของสกูตเตอร์พรีเมียมก็เริ่มจะมานะครับแต่ก็ยังไม่ได้แรงมากยังไม่ได้นิยมกันสักเท่าไหร่ตอนนั้นหัวหัวเลยเนี่ยก็น่าจะเป็น Honda pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉมแรกนะครับที่มีหน้าตาเหมือนกับ pcx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นแหละโดยในยุคนั้น pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉมแรกยังไม่ได้รับความนิยมจากหมู่วัยรุ่นสายแว้นนะต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นรถผู้ใหญ่มากๆนะครับด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงและแนวทางการตกแต่งของตัวรถก็เน้นไปในแนวลุงแนวทัวริงแนวการเดินทางซะมากกว่าซึ่งมันแตกต่างจากยุคหลังๆนะครับที่ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นจะกลายเป็นรถแว้นแบบเต็มตัวแน่นอนว่าในยุคนั้นเนี่ยทาง Honda ก็มองหาความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นจาก pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการอะไรที่มากกว่านั้นจึงนำ เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ มาเปิดในกลุ่มตลาดที่โคตรแพงในราคาที่แพงโคตร เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองซึ่งในยุคนี้เนี่ยอาจจะมองเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ราคาประมาณ หนึ่งแสน บาทบวกลบแต่ถ้าเราไปพูดกันถึงยุคนั้นก็ต้องบอกเลยครับว่ามันแพงมากๆคืออย่างพวกรถยอดฮิตในตอนนั้นมีโอ ฟีโน่ คลิกส่วนใหญ่ราคาก็แทบจะไม่ข้าม ห้าหมื่น บาทเลยและถ้าหากเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมที่เคยทำตลาดก่อนหน้านี้อย่าง pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ขานั้นเองก็ราคาประมาณ แปดหมื่น นิดๆเท่านั้นเองครับแถมหน้าตาของเจ้า เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ คันนี้มันก็ดันไม่โดนใจคนไทยอีกด้วยบ้างก็บอกว่ามันเป็นสกูตเตอร์เวียดนามสไตล์บ้านเราไม่นิยมกันหรอกหรือไม่ก็บอกว่ามันคือสเปซี่ไอชุบแป้งทอดยังไงอย่างนั้นสุดท้าย เอส เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ คันนี้ก็ทำตลาดอยู่ในไทยได้แค่ระยะเดียวเท่านั้นครับจะเรียกได้ว่าปีถึงสองปีเท่านั้นเองนะที่มีการจำหน่ายนอกนั้นเนี่ยก็เหลือเป็นรถค้างสต็อกลดราคาลงมาเรื่อยๆโดยราคาสุดท้ายที่ผมเห็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน หรือ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองสำหรับรถใหม่มือหนึ่งนะโดยตรงนี้ก็มีหลายๆคนที่บอกครับว่าถ้าตอนนั้นตั้งราคามาพอๆกับ pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยราคาแบบประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะพอขายได้มากกว่านี้แน่นอนเพราะด้วยฟังก์ชันของตัวรถก็ต้องบอกเลยว่าให้มาเยอะแยะกว่า pcx หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบเห็นๆเหมือนกับคันต่อไปของคลิปนี้อย่าง cyclone RE3 สปอร์ตคลาสสิกที่เน้นฟังก์ชันแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์แบบ Full Digital ระบบไฟรอบคันแบบ Full แอล อี ดี แถมยังมากับเครื่องยนต์ สอง สูบขนาด สามร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี ที่พกม้ามาถึง สามสิบหกจุดสอง ตัวเลยทีเดียว ต้องบอกครับว่ารุ่นนี้เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมค่อนข้างคาดหวัง ว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จแน่ๆในไทย เพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็มีการเกริ่นว่าจะตั้งราคามาแบบน่ารักน่ารักกันนะครับด้วยความที่ตอนนั้นหลายๆสื่อในบ้านเราก็ประโคมกันว่ามันน่าจะมาด้วยราคาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท จนถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้น แน่นอนว่าราคาแบบนี้มันดูดีแน่นอนครับ เพราะว่าตัวรถนั้นมันให้อะไรที่เกินเบอร์มามากๆแถมในช่วงต่อๆมาเนี่ยทางเพจของจงเซินลิวก้าเนี่ยก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของเจ้า RE3 คันนี้นะครับว่าอาจจะมีการเปิดราคามาที่ประมาณ แสนห้าหมื่น นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จ้องกันตาเป็นมันเลยครับบางท่านก็บอกว่าถูกบางท่านก็บอกว่าแพงก็มีเถียงๆกันไปบ้างแต่ว่าในวันที่เปิดราคาจริงเนี่ยทำเอาหลายๆคนอึ้งเลยนะครับเพราะว่าราคาที่วางขายจริงๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเทียบกับหลายๆคนคาดหวังเอาไว้นะคือตัวรถมันไม่ได้แพงอะไรเวอร์วังหรอกครับมันก็มาตามสเปคนั่นแหละแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการประโคมข่าวของสื่อแล้วก็การที่ทางเพจจงเซินลิวก้าเนี่ยออกมาโพสต์ประมาณนั้นนะครับมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันต้องมาถูกแน่ๆแต่มันดันมาด้วยราคาที่ใกล้เคียงกับค่าญี่ปุ่นหลายๆคนก็เลยถอนตัวถอนใจกันไปเยอะอยู่แต่ถามว่ามีคนที่ซื้อมาขับขี่ไหมผมก็เห็นว่ามีเยอะอยู่นะคือมันไม่ใช่รถที่ขายไม่ได้เลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ขายดีไงลองคิดตามดูนะครับว่าถ้าวันนั้นมันมาด้วยราคาที่ดูดีกว่านี้แบบหลายๆคนคาดหวังกันเอาไว้ผมคิดว่ามันน่าจะออกมาดีกว่านี้แน่นอนครับสำหรับยอดขายซึ่งผมมีบางอาจไปตั้งราคาให้เขานะครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องของภาษีนำเข้าค่าการตลาดค่าพนักงานอะไรอีกมากมายที่เป็นรายจ่ายครับแต่ผมเองก็แค่แสดงความเห็นเฉยๆนะว่าถ้าราคาเปิดมาได้ดีกว่านี้มันก็อาจจะทำให้เหล่าไบเกอร์ที่เขาสนใจตัวรถอยู่ให้ความสนใจมากกว่าเดิมหรืออาจจะตัดสินใจซื้อได้ง่ายกว่าเดิมแน่นอนครับดีกว่าการที่ตั้งราคามาแพงในช่วงแรกและขายไม่ออกไปลดราคาทีหลังเหมือนคันสุดท้ายของคลิปนี้และนี่คือ Suzuki V-Strom สองร้อยห้าสิบ เอส เอ็กซ์ Adventure รุ่นเล็กที่ราคาไม่เล็กเลยครับเพราะในช่วงที่เปิดตัวมาด้วยราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาททำเอาคนที่สนใจในช่วงนั้นถึงกับขนลุกกันเลยทีเดียวเพราะมองมุมไหนอย่างแพงสุดก็ไม่ควรเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ขนาดนั้นนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับสายซูอย่าเพิ่งโกรธกันเพราะว่าเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยมันคือเครื่องเดียวกับ Suzuki Gixxer สองห้าศูนย์ เอส เอฟ Sport Full Fairing หม้อลมสไตล์อินเดียที่เคยทำตลาดในไทยเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วกับยอดขายที่ไม่กระเตื้องและเรียกได้ว่าเป็นรถแป๊กแห่งปีเลยก็ว่าได้ซึ่งเจ้า Gixxer เอส เอฟ นั้นมีราคาอยู่แค่ประมาณ หนึ่งแส สนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ แต่กับการร่างจำแลงอย่าง V-Strom สองห้าศูนย์ เอส เอ็กซ์ เนี่ยกลับมีราคาสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียว มันก็เลยทำให้หลายๆคนบ่นกันครับว่ามันแพงอะไรวะเนี่ย แน่นอนผมเองก็สงสัยเหมือนกันครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยจริงๆว่ามันแพงที่อะไร เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเหนือกว่า Gixxer เอส เอฟ ขนาดนั้นเลยครับ และด้วยราคาแบบนี้มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าเหล่า biker สาย touring ทั้งหลายเนี่ย เขาคงกระโดดข้ามไปเอาตัวอื่นกันมากกว่า ยกเว้นสายซูที่แท้จริงเนี่ยแหละครับ ที่น่าจะซื้อกันในวันนั้น เพราะต่อให้ดูไม่คุ้มค่ายังไง แต่คำว่าซูมันค้ำคอครับ ซึ่งผมก็มีเพื่อนสายซูอยู่เยอะนะ หลายๆรุ่นเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ไม่ได้ชอบหรอกคนซื้อนะ แต่ว่าก็จะซื้อเพราะมันคือซูนั่นแหละ เรียกได้ว่าฐานแฟนคลับของ suzuki เนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับ เป็นแฟนคลับที่แบบตัวยงจริงๆ ต่อให้ศูนย์บริการน้อย อะไหล่แพง หรืออะไหล่เทียบไม่มีขาย รวมไปถึงแต่ละอู่ไม่ค่อยรับทำ ถ้าเวลาจะวิ่งเข้าศูนย์ทีก็วิ่งกันเกือบร้อยโล ผมคิดว่าแฟนซูก็ไม่หวั่น เพราะว่าจากที่ผมสิงสถิตอยู่ในกลุ่มซู รวมไปถึงเพื่อนๆผมที่เป็นสายซูเนี่ย ก็เรียกได้ว่าคนบ้าพันธุ์แท้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนบ้าอาจจะไม่เป็นหวัด แต่คนบ้าหลังหักได้ครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ หลายๆรุ่นของ suzuki ที่ดูจะขายไม่ค่อยดีครับ มีการปรับลดราคาลงมาแบบงงๆ วงเล็บโดยเฉพาะการซื้อเงินสดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smash หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ ไอ Raider หนึ่งห้าศูนย์ avenis หนึ่งสองห้า และล่าสุดที่ผมเห็นก็คือ V-Strom สองห้าศูนย์ เอส เอ็กซ์ คันนี้เนี่ยแหละครับ ที่มีการปรับลดราคาลงมาวงเล็บนะครับ โดยเฉพาะเงินสดเหลือเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการขายล้างสต็อกก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการกระตุ้นยอดขายอันนี้ไม่แน่ใจ แต่แน่นอนว่า Suzuki มีการปรับลดราคารุ่นนี้แล้วนะครับ ซึ่งคนที่ซื้อในช่วงที่ราคาปรับลดลงเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ ส่วนคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ด้วยราคาเกือบเกือบแสนแปดเนี่ยแล้วซื้อเป็นเงินสดนะ ต้องบอกเลยว่าไม่หลังหักก็ติดดอยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับรถมอเตอร์ไซค์ในคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลย ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ